แล้วก็มีความข้น หอมนม เนื้อเหนียว มาชิมวานิลากัน ทุกคนสองคำพร้อมกันเลยดีกว่า ทุกคนอร่อยมาก
ให้รีบๆมาลงทะเบียน
อย่างจานนี้ก็100
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเราก็อยากจะขอบคุณสปอนเซอร์ในวันนี้นะครับเจ้าแรก Tree Brewing
อันนี้เราซื้อน้ำมันตาองุ่นมากินกันเหรอ
<laughs> ป่ะ ทุกคนครับวันนี้นะเราอยู่กันที่ Urban Playground Climbing นะทุกคน เรามาออกบูธนี่ทุกคน ตอนนี้นะเรามี Scratch นะครับ ก็คือเป็นเครื่องดื่มเกลือแร่นะ แล้วก็มี Nuun ตัวนี้ด้วยนะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นสำหรับการที่มาขายของที่Rock Domain Climbing นะทุกคนนี่ เป็น Indoor Climbing นะทุกคน ก็เดี๋ยวเรามาดูภาพบรรยากาศตอนบ่ายกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ
Deixa pra lá nossa história, dói no peito muito mais do que cancelar toda a glória de um rei e seus ancestrais. Esqueço de tudo na vida, menos que você, amor. Me trocas por uma tua amiga, jamais vestirei a dor.
โอเคหลอกก็หลอก
เอา
<laughs> อ่ะแป๊บนึงนะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนนะโอม
The Racquet Club The Racquet Club ก็จะมีหลายอย่างเลยมีฟิตเนสสระว่ายน้ำมีที่ปีนผา
อันนี้คือตึกที่เราอยู่เหรอ
No นู่นซ้ายมือเอ้ยขวามือ
พี่แบมเดี๋ยวเราจะกำลังจะหาร้านอาหารใช่ไหม
ใช่
ทุกคนตอนนี้เราก็มาเดินกันที่ซอยทองหล่อนะทุกคนก็เดี๋ยวเราหาข้าวกลางวันกินกัน เดินมาเรื่อยๆย่านนี้ก็ของกินน่าจะแพงนะครับ ปกติเราจะไปที่ไหนโอม ชานเมืองปะตอนนี้เราก็เข้าเมืองนะทุกคนเพื่อมาทำกิจกรรมขายของกันนะ ทุกคนของน่ากินมาก นี่ อยากกินสลัดโล ใช่ไหม
อุ้ย ถือว่าไม่แพงนะ60 บาทนี่ก็คือแบบเหมือนร้านอาหารอีสานเลยนะ
เออนี่60เองเหรอ
60 บาท
ไม่แพง
หมูทอด
กูเอานี้แหละหนึ่งอัน นี่ ดูปลานะทุกคนอาหารสด แล้วก็ปลาแซลมอนแต่ว่าอีกสาขาหนึ่งนะทุกคนมันจะแบบว่ามีปลาตัวใหญ่ ๆ นะ แต่ว่าที่นี่มันเป็นแบบคล้ายๆซูเปอร์มาร์เก็ตมันก็เล็กลงมาหน่อยนะครับ ก็ไม่มีปลา มีแต่เนื้อหมูกับอาหารที่เราพร้อมกินได้เลยนะทุกคน เป็นไง น่ากินไหม ไปดูโซนผลไม้ละกัน นี่ อันนี้โซนผลไม้ เห็นไหม อันนี้ก็ยังถูกหน่อยแต่อันนี้ก็แพง ป่ะเราไปกินข้าวกัน
Here at the Fun Farm.
อันนี้ใช่ไหมคะ
Here at the Fun Farm. Yeah! Here at the Fun Farm. We got lots of fun.
อันนี้เราซื้อน้ำมันตาองุ่นมากินกันเหรอ
<laughs> ป่ะ ทุกคนมาเราจะรีวิวอะไรกันบ้างหนึ่ง สลัดโล ทาโกยากิใช่ไหมโอม ทาโกยากิ อันที่สามยากิโซบะทุกคนซื้อเยอะไปไหมสำหรับมื้อกลางวันเรา
มาก
เยอะไหม
เยอะมาก
โอมใจพี่ชิมอะไรก่อนดี ตึงตึงตึง
ควรจะกินอันนี้ก่อนนะครับผม
หรอ
ใช่เพราะว่า
อันนี้ของหนังอันสุดท้าย ดีไหม
ได้
อ่ะสลัดโลกันดีกว่าจาก อีซูเปอร์มาร์เก็ตตะกี้นะ นี่ นี่
เป็นไงบ้างครับ
อร่อยมาก ไม่คิดว่ารสชาติจะจัดขนาดนี้นะ ถึงแม้ว่าจะเป็นตลาดญี่ปุ่นก็ตาม โน อร่อยมาก จบไปแล้วหนึ่งอย่างต่อไปเป็นอะไร
ต่อไปเป็น งั้นเป็นไอ้นี่ละกันนี่
อันนี้ก่อน
เอาไว้ก่อนเหรอโอเคทาโกยากิก่อนก็ได้
อ่ะนี่ก่อน108 บาทแพงปะ ชิ้นละ10 บาทเอง
ใช่
ใช่ปะ
ใช่แล้วแถมไม่รู้
หรอ
ใช่แต่น่าจะอร่อย
อาจจะมีเชฟเพื่อนบ้านมาทำ
ไม่แน่ใจ
อ่ะ
โอเค
อ่ะ พร้อมนะทุกคน
วันนี้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับก็มีกิจกรรม TCDA Community Day นะครับแล้วเราก็จะมี
อร่อยมาก ถือว่าผ่านนะ เนื้อนุ่ม
2 กิจกรรมด้วยกันนะครับอันแรกเนี่ยก็เป็นการแข่งขันแบบ
รสชาติจัด คือแบบว่า ไม่แบบว่า
ไม่เลี่ยนเกิน
เพิ่ม
โป๊กเกอร์4 คนใน
ไป
1 ทีมนะครับ
ไม่เลี่ยนเกินไป
จะเป็นการจับกลุ่มแบบ random ถ้า
อ่ะต่อไป
ต่อไปอันนี้นะครับ
ใครสนใจนะครับ ก็สามารถลงมาลงทะเบียนได้ด้านล่างนะครับแล้วก็ใครที่
อันนี้อะไรอ่ะ
อัน
สนใจ
ยากิ
นี้น่าจะ
อยากที่
โซบะ
เป็น
จะเล่นเกม ให้รีบๆมาลงทะเบียนกันครับนะครับผมแล้วนอกจากนั้นเนี่ยเราก็อยากจะขอบคุณสปอนเซอร์ในวันนี้นะครับเจ้าแรก
อย่างจานนี้ก็ 100
Tree Brewing นะครับอันนี้พูดเองเขาไม่บอกนะครับผม
แต่ว่า ที่ UFM อ่ะโอม ไม่มีไมโครเวฟ
สองเนี่ยก็คือ Scarpa นะครับผมเองก็ใช้อยู่นะครับเป็นรองเท้าปีนที่ชอบที่สุดแล้วสบายเท้านะครับใครเท้ากว้างแนะนำมากๆเลยนะครับ Scarpa
เสียใจเสียดายไปหน่อย แต่อร่อยอยู่นะ 100 ถือว่าแพงไหม ถ้ากินในร้านอาหารก็ไม่น่าได้เนาะ
วันนี้นะครับก็มีเข้ามาหลายรุ่นนะครับ Veloce เองก็ซื้อได้ด้วยนะครับสต็อกจำกัดมากๆนะครับผมแล้วก็ Nuun นะครับเครื่องดื่มแท็บเล็ตอิเล็กโทรไลต์ที่สามารถใส่นะครับผมจะขายเป็นขวดเอ้ยเป็นหลอดนะครับแล้วก็เอาไปใส่ในขวดน้ำของตัวเองนะครับเติมพลังระหว่างการปีนนะครับผมต้องพนักงาน
อร่อยมาก อ่ะเดี๋ยวเราเติมพลังกันแล้วนะเดี๋ยวเราไปขายของกันต่อเลยไหม ดีเดี๋ยวเจอกันหลังพัก มาทุกคนมาเดี๋ยวบูมจะพาทัวร์นะหลังจากที่เราผัดเวรกันเรียบร้อยกินข้าวอิ่มนะทุกคนก็เดี๋ยวจะพาดูนะคะว่าใน Racquet Club ของทองหล่อนะทุกคนว่ามีกิจกรรมอะไรทำบ้างนอกจากปีนผาแล้วนะ ไปโซนออกกำลังกายชั้น3นะทุกคน มีทางเชื่อมทุกคนมันอาจจะแบบซับซ้อนหน่อยใช่ไหมคือตึกมันเป็นตึก อ๋อบอกไม่ถูกแต่ว่าคือมันอาจจะดูซับซ้อนหน่อยนะครับทุกคนแต่ว่ามันเป็นสถานที่ใหญ่มากๆอันนี้เราอยู่กันชั้นอะไรชั้น3
ชั้นสองครับ
ชั้น2เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อเพราะเรากำลังจะขึ้นไปสควอช แล้วก็ไปชั้น dance แล้วก็ boxing นี่ทุกคนมีเวทีมวยด้วยนะก็สำหรับคนที่อยากต่อยมวยก็มันต่อยตรงนี้แล้วก็มีนี่ด้วยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ห้องเต้นเหรอ นี่โอมห้องเต้น นี่ห้องเต้น นี่ทุกคนห้องเต้น เห็นไหม นี่ห้องเต้น เป็นไงองอ่างปะ แล้วก็
เลิศมาก
นั่นมากส่วนด้านบนน่าจะเป็นโยคะฟลายไม่ก็ TRX มั้ง ปะ
Here we go. Here we go.
โอเค เดินออกมานะ ตรงนี้ที่ไหนอ่ะอันนี้ที่ปีนผาแน่เลย
ใช่
สามารถดูคนปีนผาตรงนี้ได้ มืดไหม
มันปรับ auto ครับแสง auto
จริงเหรอ อันนี้อะไรอ่ะ และเขาเรียกว่าแร็กเก็ตปะ ใช่ไหมที่ตีแร็กเก็ต เพราะเราดูเหมือนคนออกกำลังกายมาก มั้ง เนาะ นี่ ที่ปีนผา ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นโซนแบดมินตันนะนี่ เห็นไหม ปาทุกคนถึงห้องสนุกเกอร์เรานะ นี่ห้องสนุกเกอร์ ดูดิ โอมเล่นสนุกเกอร์เป็นปะ
เคยเคยเล่นอยู่
เคยเล่นอยู่
ใช่ครับ
เอาจริงๆมันใหญ่มากนะแล้วก็ ทางเดินค่อนข้างแบบซับซ้อนอะวันหลังพี่ต้องหาโอกาสมาเล่นบ้างละ ปะ คุ้มไหมอะก็คุ้มนะ
คุ้ม
ถ้ามาตั้งแต่เช้าเย็นเย็น
ใช่
เนาะเพราะมันเล่นได้ทุกอย่างเลย
เล่นไม่จำกัดเวลาด้วย
ใช่ ถือว่าคุ้มค่า
ปิด5 ทุ่มก็คือ
Oh my god อ๋อตอนแรกที่พี่เข้ามาพี่ก็เข้ามาทางนี้
ใช่ครับ
เออ ปะ อันนั้นก็คือสนามแบด อันนี้ก็สนามแบด
ใช่ครับ
ใช่ไหม
มีสองฝั่ง
มึน อ่ะ ต่อ อ๋อสนามแบดมินตันมีสองฝั่ง อ๋อ
มันเดินวนเป็น รอบวงกลม
โอ้ยน่ากลัวมาก โอเคเข้าใจละ ห้องโยคะ งั้นเรา ขึ้นไปชั้น 6เขาบอกว่าอะไรนะนี่ไงราคาทุกคน non member 495 senior 395ถ้าต่ำกว่า4 ขวบ
มีสำหรับเด็กเล็ก
200ใช่ไหม มาดูหน่อย อันนี้ที่ไหน
สนามเทนนิสครับ
โอเค สนามเทนนิส แล้วเราต้องลงไปยังไงต่อ
สนามเทนนิสทางนี้
เอ๊ะ อ่ะสนามเทนนิสทุกคนดูสนามเทนนิส ทุกคนครับอันนี้อาจจะเป็นอีกโซน แป๊บนึงนะ ป่ะ ก็อันเนี้ยป่ะเราข้ามอีกตึกหนึ่งพอเราจะไปดูสระว่ายน้ำ นี่ไปเร็ว
หนึ่งสองไป
ป่ะถึงสระว่ายน้ำแล้วนะป่ะเขาบอกว่ามีอะไรนะโอม มี2ชั้น
ใช่ครับ
แบบอย่างรวดเร็ว
ใช่
ก็คืออีกชั้นหนึ่งอยู่ไหนนะ นั่น
ชั้นอยู่ฝั่งนี้ครับเดินขึ้นบันไดไปก็จะเจอ
ป่ะ เราไปดูชั้น2กัน นี่ทุกคนสระว่ายน้ำก็คือเรียกว่าสระว่ายน้ำมีทั้งหมด2ชั้นนั่นแหละ แล้วตรงนี้คืออะไรอ่ะ สำนักงานของคนอื่นปะ ใช่ไหม
ประมาณนี้นะ
ก็ประมาณนี้นะทุกคนก็สระว่ายน้ำอ่ะคือพูดง่ายๆว่าสระว่ายน้ำที่ทุกคนต้องว่ายตามเส้นอ่ะ
ใช่เพราะว่ามันมีทางด้าน
ใช่ ปะเดี๋ยวลงไปด้านล่างกัน ทุกคนครับปะเราเก็บของที่บูธเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราไปหาของอะไรกินแถวๆนี้กันดีกว่าร้านที่เราจะไปกินนั้นทุกคนชื่ออาซูมาโซบะปะ ทุกคนไม่ไหวแล้วหิวไม่ไหวแล้วเปิดอย่างนี้หรือเปล่า <laughs> ปะทุกคนก็ระยะทางที่เราจะเดินไปนะทุกคนก็ประมาณ115 เมตรให้เขาไปก่อนก็ได้ You guys you can go ahead ไม่ฟังกูเลย อ่ะ ทุกคนครับเราจะมากินร้านนี้นะชื่อ อาซูม่าโซบะราเมนนะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าด้านในอ่ะมีความแตกต่างจากร้านอาหารญี่ปุ่นยังไงบ้างทุกคนน่ากินมากเลยนี่ของทานเล่นเยอะมากๆนะเดี๋ยวจะถ่ายทุกคนดูปะเราไปดูกัน ปะทุกคนร้านนี้นะครับมันจะอยู่ใต้คอนโดมิเนียมนะทุกคนปะ เราเข้าไปเลยนี่ทุกคนเวลาเปิดร้านนะครับก็แบบอาซูม่านะ เปิดวันไหนบ้างทุกคนก็ดูได้เลยนะ คือร้านนี้มันจะไม่ได้เปิดตลอดเวลา ถูกไหมไม่ได้เปิดทั้งวันนะทุกคนดูเวลาดีๆ lunch time ก็คือ 11โมงถึง 15 แล้วก็ดินเนอร์คือ 17ถึง21 แล้วก็ดินเนอร์คือ 5โมงถึง 3 ทุ่มนะครับ เออใช่ทุกคนอย่าลืมดูlunch time นะ 11โมงถึง 3 ดินเนอร์คือ 5โมงถึง 3ทุ่มครึ่งนะทุกคน แล้วก็สำหรับวัน Sun and Holiday นะทุกคน 17ถึง21 นะครับ แล้วก็ร้านหยุดทุกวันไหน ดูด้วยนะคนปะเราเข้าไปดูกัน อ่ะทุกคน ก็บูมสั่งอันนี้มานะครับ ก็เป็นไอ้นี่เลย เป็น ร้อนบูมสั่งโซบะเย็นนะทุกคนก็สั่งเส้นมา 2 ก้อนก่อน แล้วอีกก้อนหนึ่งอ่ะเราค่อยสั่งเพิ่มนะครับ แต่ว่าก็อยู่ในราคา 300 บาท แล้วก็ได้ข้าวมา 1 อันนะทุกคน เดี๋ยวเราทานข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาเนี้ย เอาน้ำร้อนนะเทลงไปในน้ำซุป แล้วก็สั่งข้าวโพดตัวนี้มา 1 อัน นี่น่ากินไหม
โอ้ no
นี่มา น่ากินมากนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูของจริงกันดีกว่า นี่ แล้วก็ใส่น้ำข้าวโพดเข้ามา
ฮัลโหล
นี่
อ๋อ จะอยู่ตรงไอ้
อร่อยมาก
กระโดด
มาพร้อมเสิร์ฟ อันนี้บูมสั่งไปทั้งหมด 2 ก้อนนะทุกคน
ดัง ฝั่ง
นี่ อันนี้คือ 2 ก้อนของบูมนะทุกคน ไป แล้วเรา ใส่รสชาติเข้าไปกัน
กุญแจอยู่ตรงหน้าโต๊ะปอ
เทคนนะทุกคน
อยู่ตรงแปรงสีฟันน่ะ
เอาแล้วนะ อันนี้โซบะเย็นนะทุกคน ขอบูม2ก้อนนะทุกคนอย่าลืมนะ เรากินได้มากสุด
ตรงเก๊ะสีขาวอ่ะโอ้
3 ก้อน นะ เรากินได้มากสุด 3 ก้อน เออ ทุกคน อร่อยมาก เส้นเหนียวหนึบสุดๆทุกคน คือแบบว่า อร่อยอ่ะ เส้นเหนียวมาก อยากทุกคนได้ลองนะ เติมได้หมด3ก้อน บูมเติมไปทั้งหมด2ก้อนนะทุกคน อร่อยมาก อ่ะ ต่อไปข้าว นี่ข้าวนะทุกคนเนาะ กินไปเลย อันนี้คือมาพร้อมเซตนะทุกคน เซต300 บาท แล้วก็ทุกคนรู้ไหมว่า ชาเขียวที่เนี่ยเติมฟรีด้วยนะทุกคน มาลุย ทุกคนอร่อยมาก
ก็คือหิวอะคนดูคลิปเนี้ยหิว
ทุกคนอร่อยมาก ทุกคนร้านนี้ผ่านแล้วผ่าน ทุกคนมาลองทานกันได้นะครับที่อาซุม่า ทวนอีกครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวบูมกินเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวบูมจะขอน้ำโซบะร้อนนะ ให้เขามาเติมตรงนี้ให้ โอเคไหม แล้วก็ทุกคนดูว่าน้ำโซบะมันจะอร่อยขนาดไหน
จ้ะจ้ะจ้ะ
ตกรีวิวหน่อย
ได้
ขอคำหนึ่ง
ทุกคน วันนี้เราจะมากินอาหารที่เรียกได้ว่าเป็นอาหารง่ายๆ แต่ว่าปราบเซียนก็คือเต้าหู้ทอด เขาบอกว่าร้านอาหารญี่ปุ่นที่เลอค่า เต้าหู้ทอด คุยใกล้ไหมเขาบอกว่าร้านอาหารญี่ปุ่นที่เลอค่า
อืม
เต้าหู้ทอดอ่ะจะไม่เละ
อืม
ก็คือมันจะนุ่มนอกเอ้ยนุ่มในกรอบนอกเออนุ่มนอกอะไรเอ่ย
อืม เฮ้ยไม่ไหวแล้วกินกันเลยดีกว่า
อ่า มาลอง อุ๊ย
วิทำไมมันนุ่มขนาดเนี้ย
อืม
ทุกคน
อร่อยอร่อย
มันนุ่มอย่างเงี้ย
อร่อยอร่อยทุกคน
นุ่มมากอ่ะ
อร่อยอร่อยอีกแล้วเหรอ
ทุกคนคือมันกรอบนอกนะแต่ว่ามันนุ่มด้านในมากแล้วน้ำก็ไม่เค็มจนเกินไป
ใช่ ใช่ ที่ perfect เพราะว่าแป้งมันบางมาก
อ่า
ถ้าเกิดร้านไหนที่ไม่
อืม
perfect คือแป้งมันจะหนา แต่นี่คือแป้งบางแล้วก็คือแบบ
อืม
เลอค่าไม่ไหว
อืม อ่ะทุกคนนี่น้ำที่เรากินจากอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมเราจะใส่น้ำอะไรทุกคน นี่เราจะใส่น้ำร้อนที่ต้มจากเส้นโซบะนะทุกคนใส่เข้าไปในนี้นะน่ากินไหมโอม น่ากินเนาะ โอเค
น่ากินมากแม่
เทเลยนะ Oh my god นะ
โอ้ ระวังร้อนนะ อันนี้ทำอะไรอะบูมเป็นน้ำซุปเหรอ
ใช่เป็นแบบล้างคอ อืม ทุกคนใครสนใจนะคะมาทานร้านนี้ได้นะทุกคนสำหรับวันนี้นะทำงานเหนื่อยมากนะทุกคนขอกลับบ้านไปพักตัวก่อนนะทุกคนทั้งออกบูธแล้วก็พาทุกคนนะไปซื้อของในอะไรนะ UFM Fuji Supermarket นะทุกคนก็มีของญี่ปุ่นทางนั้นเลย
ใช่
มันจะมีห้างใหญ่ๆ ตอนนี้ก็คือมีดองกี้ UFM นะทุกคนซึ่งแบบว่า มีเนื้อปลาสดๆขายนะครับ แล้วก็นะเรามาทานที่ซุมมากันทุกคนอย่าลืมนะ มาทานร้านนี้นะ แมงสุดได้ 3 ก้อน ชาเขียวเติมฟรี แล้วตอนจบแล้วอย่าลืมขออย่างนี้นะครับทุกคน ตอนนี้อิ่มท้องมาก หลับก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย เจอกัน EP หน้านะครับ โอมตะกี้พี่บอกอะไรนะ
เป็นปิดกล้องแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ยังไม่ปิด
โอ้
<laughs> ทำไมยังไม่ปิดรู้ไหมทุกคน เพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคน เพราะเราจะมากินร้านไอติมร้านนี้นะ ชื่อว่า Ampersand นะทุกคน Ampersand ทุกคน ร้านเปิดนะ 10 โมงเช้าจนถึง 4 ทุ่มนะ ก็คนเยอะมาก เดี๋ยวเราจะไปดูไอติมกันดีกว่าว่า ในนั้นนะมีอะไรน่ากินบ้าง ดีไหมทุกคน ไปลุย เดี๋ยวเราขอคิดตังค์ก่อน แล้วจะเข้าไปลุยกันนะฮะ พร้อมลุยเข้าร้านอย่างทุกคนไปพี่โฟกไป แล้วเอา แล้วบูมล่ะพี่โฟกนี่เปิดประตูให้บูมเลย โอ๊ยตายละ โอ๊ยตายละตายละงงมากอ่ะทุกคน อันนี้เรามากินวานิลากัน นี่ มันมีวานิลานะทุกคนกับบลูเบอร์รี่นะ ซึ่ง คือผมชอบไอติมที่แบบว่าเขาอะไม่ได้ตักแบบว่ากลมๆใช่ไหมโอม แต่อันนี้มันใช้การตักแบบไง แบบเขาเรียกว่าอะไรอะโอม แบบว่า ยัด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 เข้าไปนะ นี่รสบลูเบอร์รี่ อร่อยมาก คือตะกี้ชิมมาแล้วนะทุกคน อร่อยมาก ทุกคนรู้ไหม ผมชอบกินไอติมนะ มากๆ แต่ว่าไอติมนั้นนะทุกคนต้องเหนียวนะ แล้วก็ละลายช้านิดนึงนะทุกคน แล้วก็มีความข้น หอมนม เนื้อเหนียว มาชิมวานิลากัน ทุกคนสองคำพร้อมกันดีกว่า บลูเบอรี่ชีสเค้กกับวานิลา ทุกคนอร่อยมาก มีความแบบว่าไม่หวานไม่เลี่ยน เนื้อนมเข้มข้น ชีสเข้มข้นกลิ่นผลไม้เข้มข้นมาก
แสงดีเวอร์
อร่อยจริงๆอ่ะ พี่นอนอร่อยมาก
หรอ
อร่อยมาก คืนนี้พร้อมนอนแล้วนะทุกคนสำหรับคืนหน้านะ อยากให้บูมไปที่ไหนนะครับ แจ้งบูมได้นะ บอกบูมเลย เดี๋ยวบูมจะพาทุกคนไปที่นั่นนะทุกคนสำหรับคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับทุกคน
ขอบคุณค่ะ ไป
เฮ้